ทำการ battle นะครับ เราจะมีเวลาให้ warm กับสนามก่อนเนาะ เอาสักกี่นาทีดีครับ1 วันพอไหม
สวัสดีครับผมพบกับการแข่งขันทริคกิ้งรุ่น 18 ปี
หนึ่งพอไหมคู่หนึ่ง
จ้อจ้อจ้อเจ็ดหามึงอยู่อะ
คู่ที่สองครับนัจ จัง
I feel the rain crashing down all around this
นัจจังกับคุณสุทธิชัย
นี่ครับ
empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't
กรรมการแจ็คนะครับผม ดีกรีทีมชาติไทย
คุณกสินครับ
care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air,
ครับคู่ที่สามกสินเจอกับ คุณเบียร์ครับคุณเบียร์
like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's
บอกแล้วอยากทำอะไรอะ ไม่ต้องคิดมาก
คู่ที่สี่นะครับคุณวัชรพล
why I gave you everything. Held you close by the
เจอกับคุณพร้อมบุญครับ
stormy seas. Oh, you meant the world to me.
คู่ที่ห้าคุณพัชระ
I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep
กับคุณดำรงเดชครับ
you warm by the roaring sea. You meant the world to me.
คู่ที่หกคุณปฏิภาณ ยังไม่มาใช่ไหมเราเจอกับคุณพงษ์คชานะครับ
ครับ คู่ที่หนึ่งนะ ตัวย่อว่าอะไรครับคู่ที่หนึ่งนะครับเขียนว่า R1 นั่นหมายความว่า red สีแดงคู่ที่หนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้น้ำเงิน จะอยู่ฝั่งนี้ ในการ battle รอบแรกเราจะใช้การต่อยิงฉุบเดินมา
In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the
เป็นตอนนี้เป็น ทีมชาติไทย
ทีมชาติ
พุมเซ่ครับผมเทควันโดพุมเซ่นะครับต่อไปเป็นเอคูลา
คุณเจ้ โอ
ค้นนี้เป็น แทบจะเป็นประธาน Tricking อยู่แล้วครับประธาน Tricking Thailand ครับผมส่วนผมเป็นเมียรองประธาน
ใช่ครับ
เมียประธาน ต่อไปครับครูอาร์ตดีเอเบิลยิมนาสติกศรีราชานะครับ คนต่อไปครูน็อตครับพงพิทักษ์ เทควันโดบางแสนชลบุรี แล้วส่วนต่อไปครูแจ็คนะครับผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับด้าน tricking มามากกว่า5 ปีนะครับ
ค่ะ
ผมตี ยิมนาสติกชลบุรีสวัสดีครับ
ผมหมูนะครับหมูกอยนะครับมาจากบ้านครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
กรรมการมีใครอยากมาโชว์หน่อยไหม
ต้องมีแล้วแหละเนี่ยผมเล็ง
ผมว่าโอ้โห
มาละเล็งตั้งแต่เช้าละเล็งตั้งแต่เมื่อคืนคือแบบ skill โดดเด่นมาก
จริงจริงจริง
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ท็อปด้วยนะครับ
โอ้โหใครอยากเห็นพี่ท็อปใครอยากเห็นพี่ท็อปโชว์ skill โอ้โห
อ้าวปรบมือปรบมือ
พี่ท็อปเมื่อก่อนตอนผมเจอเขาครั้งแรกนะครับตัวขนาดนี้แค่นี้จริงๆ
ตัวเล็กมาก
ผ่านไป5
ตอน
ปี
ท็อปทำอะไรอ่ะ
โอ้โหไม่รู้ไปกินอะไรมา นี่คือตัวแทนนะครับตัวแทนกรรมการมาโชว์ให้ดูแล้วตอนแรกว่าจะให้ครูน็อตโชว์แต่ก็เกรงใจสังขารแก
ใช่ครับ
ขึ้น
อันนี้ส่วนตัวครับส่วนตัว
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ท็อปหน่อยครับ โอ้โห
สุดยอดไปเลย
อย่าเอาหน้าเข้าไปล็อกเชียวนะ
ดีกรีทีมชาตินะครับ
อันนี้เขายังไม่เอาจริงนะ
ใช่
คู่แรกนะครับกรรมการพร้อม คุณเออยากโชว์เหรอ อ๋อถอดแล้วถอดแล้วให้คุณเอโชว์หน่อยโอ้โห
โอ้โห พลาดได้ยังไงเนี่ย
คัน นี่
เราต้องบิวแล้วนะครับพี่ตีครับเราต้องบิวแล้วนะ ระวังทางนู้นนะฮะ
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ขอเสียงตบมือหน่อย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับคุณเอ ครับขอเชิญคู่แรกครับผม
คู่แรก
คู่แรกคู่แรกคู่แรก บิ๊บไปแล้วใช่ไหมบิ๊บอยู่ที่กรรมการแล้วเนาะ
คุณ
น้องลินใช่ไหม
ไม่เป็นไร
น้องลินฝ่ายแดงใช่ไหมโอเค เนื่องจากคู่แรกนะครับมีคน บายนะครับไม่มาแข่งขันดังนั้นน้องลินก็จะ เข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับ กรรมการพร้อม กรรมการพร้อมนะครับน้องลินสีแดงนะครับ
น้องลินเชิญตรงกลางเลยครับโอเค
3 2 1 just น้องลินครับผ่านเข้ารอบต่อไป
ผ่านเข้ารอบที่สองไปเลยครับ
คู่ที่สองคู่ที่สองคู่ที่สองรายงานตัวครับคู่ที่สองรายงานตัว
คู่ที่สองนัดจัง
นัดจังเจอกับเดลต้า
นัดจังสีน้ำเงินนะครับ เดลต้าสีแดง เดลต้าเชิญทางนี้เลยครับ
สีน้ำเงิน ผมเป็นตัวแทนสีน้ำเงินนะครับ นัดจังอยู่สีน้ำเงินนะครับ ส่วนเดลต้าอยู่สีแดงนะครับปล่อยยิงฉุบ
เชิญครับปล่อยยิงฉุบกันเลย นาจัง ให้เดลต้าออกก่อนสองราวนะครับสองราวพร้อมไหม
ครับผมไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆหายใจลึกๆถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 Let's the battle begin.
โอเคเชิญเลยครับ
น้องน่าจะอึดอัดมานาน
เชิญเข้ามุม
นัดจังเอาแล้วอ่ะ
นัดจัง
โอ้ราวแรกผ่านไปแล้วนะครับราวแรกผ่านไปแล้วหายใจหายใจ
ราวที่สองครับเดลต้าจัดมา โอเค นัดจัง Let's go
ขอเชิญนักกีฬาทั้งสองคนครับมากลางสนามหน่อยครับผม นัดจังนะครับนัดจังจะอยู่สีน้ำเงินนะครับส่วนรินจะอยู่สีแดงนะครับกรรมการพร้อมไหม คุณหมูเชิญ
พร้อมครับ Judge 3 2 1 นัดจั
นัดจัง
ง
จับมือกันครับแสดงความมีน้ำใจนักกีฬา
ยินดีด้วยครับ
ครับผมเก่งมากเก่งมาก
ต่อไปคู่ที่3นะครับ กสินคุณกสิน
คู่ที่สามคู่ที่สาม
คุณกสินสีน้ำเงินนะครับ อ๋อส่งปิดให้ครูขวัญได้เลยครับ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ
เจอกับคุณ ต้นพิบูลคุณเบียร์ เชิญครับเชิญครับ
ครับคู่ที่สามนะครับ สีน้ำเงินนะครับกสินนะครับส่วนสีแดง
คุณเบียร์
คุณเบียร์ขอเสียงปรบมือหน่อยไปยิงชุบครับไปยิงชุบ ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงชุบ
คุยกันก่อนคุยกันก่อน ให้เลือกครับให้เลือก
เอาครับเล็กก่อนนะครับกสินก่อนนะครับ
เชิญครับ
เพลงเพลงเพลง
ไปครับคุณเบียร์คุณเบียร์ลุย Let's go Let's go boy โอเคโอเค เล็กเชิญครับ round two round two let's go
เหนื่อยครับเหนื่อย
เบียร์ round two round two let's go.
อยากทำอ่ะ ทำเลย
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเค
ขอดูสนามแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจุก
เข้าใจได้ครับเข้าใจได้
เมื่อกี้ตอนทำคือใจอะไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น บอกเลยว่าคณะกรรมการทุกคนนะครับผ่านมาแล้วจุดเมื่อกี้นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น
จุกไหมจุกอะไม่เท่าไหร่แต่อายมากกว่า
เบียร์คอมเมนต์หน่อยดิ เบียร์คอมเมนต์หน่อย
บอกแล้วอยากทำเลยอะ ไม่ต้องคิดมาก
ต่อไปเรามาตัดสินนะครับเล็กตัดสินนะครับอยู่น้ำเงินเนาะแล้วก็คุณเบียร์อยู่สีแดงนะครับจัดพร้อมเนาะ
เชิญตรงกลางเลยครับเชิญกลางฟลอร์เลย
3 2 1 just ตัดสินคุณเล็กนะครับเข้ารอบต่อไป
กสินเข้ารอบต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
คู่สามครับคู่สาม
คู่สี่
ได้คู่สี่
คู่ที่สี่นะครับคุณ
คู่สามบอกกูเพิ่งแข่งไปเมื่อกี้
วัชรพล
ใครเป็นแฟนคลับใครกรี๊ดได้เลยนะลูกเชียร์ดังๆได้เลยนะครับ พร้อมอยู่สีน้ำเงินเนาะโอเคนะครับอ้าวสีแดงเหรอโอเค แดงอยู่ฝั่งโน้น
แดงอยู่นี่ครับแดงอยู่นี่
แดงอยู่โน้นไปเลยไปไปเลยไปเราสีน้ำเงิน
แดงทีมกันเลย
ชื่ออะไรนะครับชื่อฟลุกน้องฟลุกนะครับอยู่สีน้ำเงิน
นี่แหละครับ On the way from อุบลราชธานีครับคนนี้แหละ
โอเค
น้องพร้อมน้องพร้อม
ไปยิงฉุบเลยครับ
พร้อมมากขอยิงชุบครับ
ยังต้องไปยิงฉุบ
ใครออกก่อนน้องพร้อมออกก่อน พร้อมนะ พร้อมแล้ว3 2 1ลุย
มีของปล่อยให้หมดนะครับมีโอกาสแค่2ราวเท่านั้น
Round one, round one.
Yo, Vanessa got the sauce.
Round two, round two. Last round.
โอ้
เก่งมาก
เลยครับ
สูสีมากคู่นี้
ลุ้นเลยลุ้นเลย
สูสีมากเลย
น้องปุ๊กน้ำเงินนะครับ น้องพร้อมฝ่ายแดงนะครับกัดจัดพร้อมนะครับ 3 2 1 just น้องปุ๊กเข้ารอบแสดงความมีน้ำใจนะครับขอบคุณครับเก่งมากเก่งมาก
สุดยอด จับมือกันหน่อยครับขอบคุณครับ ต่อไปคู่ที่ 5 คุณพัชระกับคุณดำรงเดชครับพระสีน้ำเงินคุณดำรงเดชทางนี้เลยครับ
พัชระใช่ไหมครับสีน้ำเงินเนาะ ครับผม คุณพัชระ โอเคน้ำเงินนะครับต้นแดงนะครับโอเคไปยิงชุบครับ
ปล่อยยิงชุบครับ ใครออกก่อนให้เพื่อนออกก่อนโอเค ฝั่งนู้นออกก่อนครับมุมน้ำเงินออกก่อน
น้ำเงิน
ถ้าพร้อมแล้วจัดมาได้เลย เอาครับฝ่ายแดงมาครับ Yeah. Round two. Oh. Yes. สุดท้ายครับสุดท้าย last round. โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
พอบอกว่าไม่กักก็คือไม่มีใครกักเลยนะครับ
คู่นี้
เชิญกลางเวทีได้เลยครับ
กรรมการปวดหัวกันเลยทีเดียวถึงขั้นกระซิบกันเลยทีเดียวครับตอนนี้ พร้อมนะครับกรรมการ
จัสพร้อมไหมครับ ถ้าจัสพร้อม 3 2 1 สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินชนะด้วยคะแนน4-1นะครับจับมือกันจับมือกันด้วยโอเค
ขอบคุณมากครับ
รักกันเพื่อนกัน
ต่อไปคู่ที่ 6
คู่ที่6ครับคู่ที่6
คุณปฏิภาณกับคุณพงษ์ชา
ในการแข่ง battle กันเนี่ยเห็นแบบนี้เหนื่อยนะครับไม่ใช่ไม่เหนื่อยทั้งตื่นเต้นทั้งต้องคิด skill ทั้งต้องใช้กายภาพโอ้โหทุกอย่างเหนื่อยมากๆขอบอกเลย
ประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่ที่ 6 คุณปฏิภาณและคุณพรหมทชาไปหรือยังเอ่ย โอ้ยโอ้ย เชิญครับเชิญครับ
โอ้โหสดสดร้อนๆเลยครับ
โอ้โห
จอดรถปุ๊บมาเลย
มาแบบงงๆเลย
อะไรวะอะไรวะ
อะไร
อะไรวะ
คุณพงษ์คชาคุณพงษ์คชาฝ่ายแดง ฝ่ายแดงอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็เจอกับคุณปฏิพันธ์
คู่นี้นะครับ
จัดพร้อมนะครับ just 3 2 1 โอเค เข้ารอบ 2ไปเลย
เอารอบไป ไป warm เลยไป warm เลยเดี๋ยวเก็บ
คู่ที่ 7 นะครับ คุณยงยุทธ เปลวไฟครับ
ยงยุทธนะครับพี่เปลว
AKA เปลวไฟ
ของเรานะครับพี่เปลว
เจอกับคุณชยากร
คุณชยากรมาไหมชยากร
AKA ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูข้าวผัดปูข้าวผัดปูทันไหมข้าวผัดปู
ข้าวผัดปู
มาพอดีครับเพิ่งออกจากห้องน้ำเลย
โอ้โห เชิญเลยครับ มุมแดงฝั่งนี้เลยนะครับเชิญฝั่งนี้เลยฮะ มาแบบ
คณะกรรมการครับปรึกษานิดนึงเขาพอดีเพิ่งมา ดังนั้นเรายกคู่นี้ข้ามไหมให้เขาได้พักแป๊บหนึ่งโอเคไหม
เดี๋ยวเราข้ามไปคู่ที่ 8 ก่อนเนาะเดี๋ยวเรากลับมาคู่ที่
ใช่ครับ
7 นะครับ
ใช่เขาจะได้ถามคู่แข่งก่อนถามคู่แข่งก่อนโอเคไหมถ้าเกิดเขา โอเคครับสปิริตดีมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ยอด คู่ที่ 8 นะครับคุณกัมปนาเจอกับคุณ
ยังไม่ได้วอร์มเลย
ภูชิต งั้นเดี๋ยวเรามาคู่สุดท้ายคู่ที่ 9 ก่อนของทริคกิ้งรุ่นอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับคุณ ธัญธรเจอกับคุณทิติวุฒิครับเป่ายิงฉุบกันเลยครับ
ปล่อยชุบกันเลยครับ
อยากเริ่มก่อนหรืออยากให้ฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อน เชิญครับมุมน้ำเงินเริ่มก่อน
มุมน้ำเงินเริ่มก่อนนะครับ
สองเรานะครับสองเราโอเคถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 let's go พร้อมแล้ว พร้อมแล้วไป Round two, round two, let's go. โอเค รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายเชิญเลย เชิญกลาง ลานฟลอร์เลยครับ Judge พร้อมนะครับ Judge
จัดโอเคนะครับ
3 2 1 สีแดงครับ
แดงชนะครับ
ยินดีด้วยครับ
แสดง เด็กๆเดี๋ยวเราใกล้จะถึงคู่เราแล้วนะเดี๋ยวจะเป็น tricking ของรุ่น
ต่อไปเรากลับมาที่คู่ที่ 7 นะครับเปลวไฟครับเปลวไฟมุมน้ำเงินนะครับเจอกับคุณชยากร AKA ข้าวผัดปู ปล่อยยิงฉุบได้เลยนะ
ไปยิงฉุบเลยครับ
นะ เหมือนมึงเหวออะ
เปลวไฟครับเปลวไฟมาก่อนเลย 3 2 1 let's go มาครับ รอบที่2
มี skill อะไรปล่อยมาให้หมดครับ
ว้าว มาครับข้าวผัดปู let's go yeah
นะครับข้าวผัดปูแดงนะครับ จัดพร้อม 3 2 1 just
ยินดีด้วยครับ
คู่สุดท้ายของรุ่น
คู่สุดท้าย
tricking รุ่นประชาชน
7 trick 7 trick let's go
ほどにも効かんわい。
The show is about to begin.
รอบสุดท้าย Yeah เปิดกลางต่ออีกแล้ว
เครียดเครียดกรรมการเครียด
โอ้โหคู่นี้มันมาก
กรรมการเครียดเลยอ่ะ
กร รมการว่ายังไง กรรมการพร้อมไหมครับ Judge 3 2 1 สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงินนะครับ
โอ้โห
เจทริกได้ไป
ครับโอ้โหกรรมการถึงกับเครียดเลยไม่ให้คะแนนต่อ
สุดยอดขอบคุณมากครับ
Hold me close till I get up.
ตอนนี้
ครับผม
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the